ซุปนะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผีแดงแรงฤทธิ์นะครับ เจอกันเช่นเคยนะ อัปเดตข่าวสารกันหน่อยนะวันนี้ เมื่อวานนี้ไม่มีฟุตบอลเลยนะครับ หลายๆ คนบอกเจ๊พี่โอ๊ตแม่งแต่งตัวยังกับอยู่อังกฤษใช่แล้วครับ ตอนนี้ใช้คำว่าอยู่ที่นครพนมยูไนเต็ดนะเจ็ดแค่อะไรจะหนาวขนาดนี้นะโอ้โหช่วง 3 วันที่ผ่านมานี่อุณหภูมิอีกนิดเดียวนี่นึกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันเหมือนเดิมนะครับ ของทางที่สัญญากันไว้นะครับ หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมา FA ครับตอนนี้เตะไปเกือบหมดนะครับ จะเหลือแค่ไม่กี่คู่นะครับที่มีตกค้างของเรื่อง FA ครับอาจจะไม่เยอะและที่เหลือก็จะเป็นนัด rematch นะนัด rematch ซะส่วนใหญ่แต่การจับสลากนี่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ทัพผีแดงบอก อุตส่าห์ว่าจับฉลากในหลาย ๆ ถ้วยดีแล้วนะครับ นัดนี้ถือว่าจับมาไอ้เหมือนจะดีแต่ก็รู้สึกเหมือนจะไม่ดีนะ ยังไงมันคืออะไรนะครับ เพราะว่าคือ การจับฉลากรอบ 5 ของทาง FA ครับหรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ใช้คำว่าเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยจะเตะกันอยู่ในช่วงสิ้นเดือนกุมภาช่วงสิ้นเดือนกุมภานะครับ หลังจากวันที่สัปดาห์ของทางวันที่ 27 นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่น่าจะไปบีบกับทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพอดีนะ เพราะว่าตัว FA ครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยเราเตะกันแค่นัดเดียวนะครับ ใช้คำว่านัดเดียวรู้ผลเลยนะไม่เหมือนรอบ 4 หรือรอบ R32 ที่ผ่านมานะครับว่าถ้าแพ้เนี่ยมีการ rematch แต่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยแพ้นี่คือจบเลยนะครับ แล้วก็จะเตะรู้ผลในนัดเดียวเสมอต่อเวลายิงจุดโทษเลยนะครับสำหรับศึก FA ครับในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งผลการประกบคู่เมื่อวานนี้เนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลายๆ คู่ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ ทีมใหญ่ก็เจอเล็กบ้าง กลางเจอกลางบ้างน่าสนใจครับ เรามาโฟกัสทีมที่น่าสนใจ อันดับแรกเลยแมนซิตี้ แมนซิตี้เองเมื่อวานนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าพอประกบคู่ออกมานี่เป๊ปยิ้มเลยนะตอนแรกเป๊ปยังงงเลยว่าเอ้ยต้องจัดชุดใหญ่เล่นหรือเปล่า แต่สุดท้ายแมนซิตี้ประกบคู่ออกมาเจอกับทางบริสตอลซิตี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทีมที่ระดับชั้นนี่ค่อนข้างห่างกันอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ซิตี้เองก็น่าจะได้พักตัวหลักนะ ส่วนอีกหลาย ๆ ทีมที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะมาอ่ะอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอังกฤษไหมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ เจอสโต๊กจะโดนเกลียดก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ไบรตันนะไปเจอสโต๊กเลสเตอร์เนี่ยเดี๋ยวต้องเจอแบ็กเบิร์นหรือเบอร์มิงแฮมซึ่งเตะในคืนนี้นะครับ แล้วก็มีเซาท์แฮมป์ตันต้องไปเจอไม่ลูตันทาวน์ก็กิสบี้นะครับ มีสเปอร์ด้วยใช่ไหมนะสเปอร์เองก็ถือว่าไม่ใช่งานหนักมากนะ หลาย ๆ ทีมนี่ต้องดูเลยนะครับว่าสุดท้ายส่วนทาง manchesterunited เนี่ยแหละครับ ใจความสำคัญน่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะเป็นทีมที่เวลาเจอแล้วน่าจะดูงานยากกว่าเพื่อนไหมเพราะว่า manchesterunited พวกเขาจับฉลากต้องไปเจอกับทางเวสต์แฮม ใช้คำว่าเทพเจ้าสายฟ้านะครับแต่ช่วงหลังนี้ก็ต้องยอมรับว่าผลงานในเวสของเวสต์แฮมเองเนี่ยคือมันไม่ดีเท่าไหร่แต่คือมันก็ถือว่าเป็นทีมในระดับพรีเมียร์ลีกต้องใช้คำว่าอย่างนี้ไหมเป็นทีมในระดับพรีเมียร์ลีกที่เจอกันเนี่ยแล้วการเจอเวสต์แฮมเนี่ยข้อเสียของมันอย่างหนึ่งเลยคือทัพ manchesterunited เองเขาจะไม่ได้พักกันสิตอนแรกยังในใจยังคิดว่าไปเจออะไรก็ได้นะพวกแบบ เร็กซ์แฮมพวกอิปสวิตเบอร์ลี่หรือแม้กระทั่งพวกสโต๊กพวกแบ็กเบิร์นพวกเบอร์มิงแฮมอะไรพวกนี้ก็ได้นะมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับแล้วเป็นทีมเดียวด้วยนะที่เจอกับทีมพรีเมียร์ลีกในรอบ16ทีมสุดท้ายที่เหลือเนี่ยส่วนมากจะสลับกันหมดอาจจะเป็นพรีเมียร์ลีกเจอแชมเปี้ยนชิพแชมเปี้ยนชิพเจอกันเองอะไรลักษณะนี้ซะส่วนใหญ่นะครับแต่มีแค่ทัพปีศาจแดงเนี่ยนะครับการจับฉลากเริ่มไม่ดีแล้วต้องใช้คำว่าเริ่มไม่ดีนะครับเจอเวสต์แฮมโอเคแหละช่วงหลังฟอร์มของทางเวสต์แฮมเองก็ต้องยอมรับว่าเทพเจ้าหรือขุนค้อนสายฟ้าของเราช่วงนี้เข้าหน้าร้อนหรือเปล่าไม่ค่อยมีพายุฝนเลยนะเล่นฟุตบอลไม่คึกขนองเท่าไหร่นะครับส่วนยูไนเต็ดเองถือว่าช่วงหลังผลงานดีแต่ข้อเสียของมันอย่างเดียวคือทัพของยูไนเต็ดเองมันจะ rotation นักเตะยากอะสิเพราะว่าต้องเจอทีมที่อยู่ในระดับพรีเมียร์ลีกเหมือนกันเนี่ยตอนแรกคิดในใจว่าเผื่อจะได้พักไงเพราะว่าของทางยูไนเต็ดเองต้องยอมรับว่านักเตะหลายๆคนนี่กรอบหมดแล้วนะแล้วล่าสุดนะครับแอนดี้คาโรเสียบทางคริสเตียนอิริกเซนเนี่ยรายงานข่าวล่าสุด official เนี่ยบอกประมาณ 2-4 สัปดาห์เลยนะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคือความน่าเป็นห่วงเนี่ยมันห่วงมากเพราะว่าอะไรสุดสัปดาห์นะไม่เท่าไหร่แต่กลางเดือนกุมภานี้เจอบาร์ซ่า2นัดนะโอ้ my god <laughs> ถือว่า เป็นอะไรที่คิดหนักเหมือนกันนะครับตอนนี้ต้องมานั่งคิดแล้วนะว่าอีริกเทนฮากเองจะเอาคาเซมิโร่ไปคู่กับใครล่ะคราวนี้รายชื่อแต่ละตัวที่ขึ้นมาสกอตแม็กโทมิเนเอยเฟสเอยอะไร บอกแต่ละตัวตายตายตาย ถือว่าเป็นการจับฉลากเรียบร้อยนะครับกับรอบ 16 ทีมสุดท้ายจะเริ่มเตะช่วงประมาณวันที่ 27 ในช่วงสิ้นเดือนนะครับช่วงสิ้นเดือนถือว่าเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันส่วนทัพยูไนเต็ดในช่วงเดือนกุมภานี้ต้องยอมรับว่าโปรแกรมอัดแน่นแล้วที่สำคัญวันนี้ของเราอัดเนี่ยวันที่ 31 ยังไม่มีการซื้อตัวผู้เล่นเพิ่มน่าจะเป็นชุดนี้นะครับเนี่ยแหละครับจะเป็นจุดที่ชี้วัดเลยว่าทัพยูไนเต็ดเองของอีริกเทนฮากถ้าเจอโปรแกรมฟุตบอลทีๆแล้วไม่มีนักเตะที่สามารถ rotation ได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเจอกันวันบรรยายสดฟุตบอลน่าจะเป็นคืนวันพุธนะแมนยูเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวทำก่อนเกมกับหลังเกมไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม ตายตายตายใช้คำว่าเจอบาซ่า2นัดไม่มีอีริกเซน